จะตั้งตัวตั้งเนื้อตั้งตัวต้องพยายามคบแต่คนดี
ฟังตอนต่อที่สองค่ะพี่น้องช่วงที่สอง
คือคนที่ขยันหมั่นเพียรคนที่ประกอบแต่อาชีพสุจริตรักษาการทำมาหากินในทางที่ชอบคนที่ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักเสียสละมีเมตตากรุณามีศีลธรรมมีวัฒนธรรม เมื่อพบคนเช่นนี้ก็เชื่อว่า พบคนดีมีหวังที่จะตั้งตัวได้อย่างแน่นอน ข้อสี่ที่ว่าใช้จ่ายเหมาะสมนั้นหมายถึงการรู้จักใช้จ่ายคือ ใช้จ่ายพอเหมาะพอควรอย่าให้รายจ่ายเกินรายได้ ถ้าหาได้น้อยก็ กระเม็ดกระแหม่พอเลี้ยงตนควร ควรอดของฟุ่มเฟือยต่างๆเสียใช้จ่าย ที่จำเป็นจริงๆถ้าหาได้มากก็ขยิบการเลี้ยงชีพพอให้ได้ความสุขสำราญตามกำลังทรัพย์ แม้มีทรัพย์มากหากไม่รู้จักใช้จ่ายเช่นหลักเช่นให้รายจ่ายเกินรายได้ ทรัพย์ย่อมจะหมดไปเหมือนบึงที่เติมที่เต็มที่เติมด้วยน้ำถ้ามีทางน้ำไหลออกมามากกว่าทางเข้าก็จะแห้งไปได้ฉะนั้น เมื่อต้องการสร้างตนให้มีความสุขต้องใช้จ่ายพอเหมาะพอควรตามกำลังทรัพย์ที่หาได้ ทำได้อย่างนี้ชื่อว่าใช้จ่ายเหมาะสมก็มีหวังที่จะสร้างฐานะของตนเองให้ร่ำรวยมั่งคั่งได้ ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโปรดตั้งใจสดับรับฟังต่อไปนี้ ว่าธรรมะสี่ข้อที่วิสัชนามานี้ ท่านให้ชื่อว่าหัวใจเศรษฐี โดยนำเอา อักษรตัวต้นของศัพท์คืออุอากัสสะมาเรียงรวมกันเข้า ท่านว่าใครภาวนาอยู่เสมอแล้วรวยทุกคน แต่ท่านเข้าใจผิดคิดว่า เมื่อภาวนาคาถานี้แล้วก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไร กันละเพียงเท่านั้นหลับหูหลับตาพึมพำภาวนาอุอากัสสะ เงินทองก็จะไหลมาเทมา ถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็นับว่าเป็นกรรมของคนนั้น เพราะแทนที่จะเป็นเศรษฐีกลับเป็นยาจกไปเลย ความจริงท่านแนะให้ภาวนาเช่นนี้จุดประสงค์ก็เพื่อให้ลงมือปฏิบัติตามหลักธรรมทั้งสี่ข้อ อย่างจริงจังจนกว่าจะบรรลุผลสมควรมุ่งหมาย เมื่อได้ทำความเข้าใจเช่นนี้แล้วก็ขอให้ท่านลองนำหัวใจเศรษฐีไปภาวนาดูบ้าง ลองรับรองว่ารวยแน่แน่เพราะพระพุทธเจ้าตรัสอะไรไว้ไม่มีผิดแต่อย่าลืมว่าการสร้างตนในทางที่ถูกนั้น ต้องเว้นสิ่งที่ควรเว้นและทำสิ่งที่ควรทำหากทำได้ดังนี้ก็เป็นอันสร้างตนได้สำเร็จและได้ความสุขสมปรารถนา มีในดังมีในดังวิสัชนามาด้วยประการฉะนี้ ในที่สุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติมา จงเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้สาธุชนทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ สุขทุกประการเทอญ
สาธุ
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สา ธุ สาธุ ปัจจัย
ใจ
ดอกไม้ธูปเทียน
ไม้ธูปเทียน
ที่ข้าพเจ้าภาคเพียร
ข้าพเจ้าภาคเพียร
หามาด้วยความบริสุทธิ์
หามาด้วยความบริสุทธิ์
ขอ บูชาคุณพระพุทธ
บูชาคุณพระพุทธ
บูชาคุณพระธรรม
บูชาคุณพระธรรม
ขอน้อมนำถวายพระสงฆ์
ขอน้อมนำถวายพระสงฆ์
ด้วยเจตจำนง
ด้วยเจตจำนง
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้ถึงเมืองแก
ขอ้ให้ถึงมือแก้ว
ว ขอให้แก้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้พบพระศรีอริยเมตไตร
ขอให้พบพระศรีอริยเมตไตร
ทุกภพทุกชาติไป
ทุกภพทุกชาติไป
ดังที่ข้าพเจ้า
ดังที่ข้าพเจ้า
ได้ตั้งจิตอธิษฐาน
ได้ตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วนั้นด้วยเถิด
แล้วนั้นด้วยเถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโห ตุ
เดี๋ยวก็เชิญญาติธรรมทุกทุกท่านนะครับรอให้พระคุณเจ้าท่านลงมาจาก ธรรมะก่อนนะครับท่านนั่งเรียบร้อยแล้วก็ช่วยกันประเคนจตุปัจจัยกันเทศแก่พระคุณเจ้านะครับ เชิญครับทุกทุกท่านเลยนะครับช่วยกันนะครับ พร้อมอย่างพร้อมจะนับนันยานั้นหนึ่งสองสามสาธุอนุโมทามิ เสร็จจากนู้นแล้วก็หันมาทางที่พระคุณเจ้าท่านได้ฉันภัตตกิจเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะได้ขออาหารแด่พระคุณเจ้าครับเพื่อจะได้ไม่ได้มีโทษมีภัยอะไรนะครับ
กับที่กับที่กับ
พร้อมแล้วนะครับ อะเสสาภาคาโว
อเสสาภาคาโว
อัมหากัง
อัมหากัง
อาภนันติ
อานันติ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้า อาหารที่พระคุณเจ้า
อาหารที่พระคุณเจ้า
ได้พิจารณาแล้วนั้น
พิจารณาแล้วนั้น
พวกของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมรับไว้
ขอน้อมรับไว้
เพื่อเลี้ยงดู
เลี้ยงดู
เหล่าสาธนิกชน ที่มาร่วมกัน ทำบุญในวันนี้
ทำบุญในวันนี้
ขออย่าให้มีโทษ
อย่าให้มีโทษ
มีเวร
มีเวร
มีภัย
มีภัย
และบาปกรรมใดๆ
และบาปกรรมใดๆเพื่อความเบาใจ
เพื่อความเบาใจ ขอให้พระคุณเจ้า
พระคุณเจ้า
ได้อนุญาตแล้วนั้น
ได้อนุญาตแล้วนั้น
โปรดรับสาธุ
โปรดรับสาธุ
ขึ้นพร้อมกัน
ขึ้นพร้อมกัน
ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอเชิญทุกท่านนะครับที่มีความรักกับข้าวถวายแด่พระคุณเจ้าช่วยกันยกลงนะครับเดี๋ยวเราจะได้กรวดน้ำนะครับ
ไป ไปไปไป มาแล้ว
โหระพาต้มชอบฉัน
มาแล้วมาแล้วบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศอาหารกลับมาแล้
พาต้มชอบฉัน
ว บรรยากาศค่ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ รับเศษสลอแล้วเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวก้นบาทเด้อค่ะเด้อ กินข้าวก้นบาทนะคะ พี่น้อง
แล้วนะครับเราจะได้กรวดน้ำกันนะ
อ่ะรับศีลพรรับศีลพร
พร้อมนะครับ อิทังโน
ทังโน
ยาตินังโหตุ
ยาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
ตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
ขอผลบุญ ที่ได้ทำแล้วนี้
ที่ได้ทำแล้วนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้
ขอญาติทั้งหลายของ
ญาติทั้งหลายของ
า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ อิ
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตตุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาตุกโรภยาเวลาโสภาสาตุสุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิพลังลาปังโสติปัจยังสุขังพลังสิริอายุตวันโนตโกภังตุติจยสวาสตวาสาจอายุตชีวติสีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
เชิญทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมา
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ภะคะวะตา ธัมโม
ธัมมังนามัสสา
ธัมมังนัมสสา
มิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สังฆังนามา
สังฆังนะมา
มิ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เรียบร้อย อาจารย์กำลังจะลงนะคะ อาจารย์ก็ลงแล้วค่ะ ไปออกบัญชีกัน รับเศษสลอต่อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน กินข้าววัดอ้วนพี่เด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อมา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  กินข้าวก้นบาทเด้อ
ท่านนะครับเดี๋ยว
ข้าวก้นบาทด้วยกันเด้
คุณท่านเดินจาก
อเอฟซีทุกท่านทุกคน
ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแผ่เมตตาให้กับเรา นะครับเพราะว่าเรา
มาเด้อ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 มากินข้าววัดเด้อมื้อนี้
นี้อยู่ใกล้ บ้านคุณสมศรีตานี้เป็นใจ
จ้ะ
นะครับที่เราอาศัยเขา
เรียบร้อยค่ะพี่น้องกินข้าวต่อระบานมารับเศษพระ
ในการที่เราได้อาศัยบารมีนี้อยู่เราก็ต้องแผ่เมตตาเขานะครับ พร้อมนะครับ สัพพะโลกวิมุตโต สัพพสัน
อุ้ย
ตาภวะจิโตสัพพ ธรรมติจันโต นิพุทโธ จัตุวังภวะตา อิติโต เมยัง ทุขังภะโลโก วินะ อนุมา ภวะวันตรายโย สุขี อายุโกภะ วันเต สเยยัง นาปจายโย จั ธัม วันตันติอายุวันโน สุขัง พลังสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ทั้งหลายอาหารที่ข้าพเจ้าได้บริโภคมาแล้วนั้นจงมารับอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลได้ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเถิด
สาธ
สา ธุ
ุ อ่ารับรับรับ <laughs> พี่น้องพี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อกินข้าววัดนำกันค่ะพี่น้องวันพระวันพระ <laughs> มาค่ะมาค่ะมา พี่น้องพี่น้องพี่น้อง <laughs> ยายสายยายสายอร่อยบ่ยายสาย <laughs> ยายสายยายสาย <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อกินข้าววัดกินข้าววัดจะได้อ้วนพี่ มาค่ะมามาค่ะมา กินแม่กินเดี๋ยวก็นั่งค่ะ หาครบเวลาก่อน กินข้าวค่ะพี่น้องกินข้าววัดค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อใครอยากอ้วนอยากพี่มาค่ะมา สวัสดีพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> กินข้าวค่ะพี่น้องกินข้าวกินข้าวค่ะพี่น้องกำลังกินข้าวกันค่ะพี่น้องบรรยากาศมาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกินข้าววัดนำกันมาเด้อมาเด้อ ยายวาดก็สิจอดแล้วเด้อบาทเด้อยายวาดสิกินข้าวในบาทเด้อพี่น้องยายวาดสิกินข้าวบาตรค่ะพี่น้อง กินข้าวในบาตรนะคะ อาหารของยายวาด ยายวาดยายวาดยายวาดกินกับเพื่อนค่ะ กับเพื่อนยายวาดค่ะพี่น้อง มาค่ะมามาพี่น้องมา กินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องอาหารอาหารอาหาร วันนี้มีส้มตำด้วยนะพี่น้องมีส้มตำน้ำด้วยค่ะเด้อ ส้มตำส้มตำไก่ย่างวิเชียรค่ะพี่น้อง ลาบหมูลาบหมูมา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  ใครอยากกินมาค่ะมาพี่น้องมา ส้มตำไก่ย่างวิเชียรค่ะพี่น้อง ส้มตำไก่ย่างวิเชียรลาบหมูค่ะพี่น้องมามามา มาค่ะมาอร่อยอร่อยด้วยกันนะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน คลิปนี้อ่าหันไปทางนี้เหรอคะอ่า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 มาดูคุณแม่แล้วหน่อย อันนี้นี่นี่นี่คุณแม่เราบอกว่าหันมาทางนี้หน่อย นี่ไงนี่ไงแม่เรากำลังรับนี่นี่นี่พี่น้องนี่ค่ะข้าวในบาตรค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากอ้วนอยากพี่ ข้าวในบาตรข้าวในบาตรนะคะ กินแล้วจะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ยายวาดขอ จบคลิปนี้แล้วค่ะได้พี่น้องเด้อกับกับเขา
มามาหันมาตรงนี้
กับข้าวในบาตรเลยค่ะพี่น้องขอในบาตรพี่น้องกินแล้วสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมนะคะยายวาดมาวัดค่ะพี่น้องมารับเศษสลอเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายวาดก็ขอลงคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมคลิปยายวาดเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กด love กดกระดิ่งดำให้ยายวาดเด้อค่ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ
มากินด้วยกันมากินด้วยกัน มากินด้วยกันมากิน
อันนี้คือแม่แม่กำลังรับเศษ กินข้าวในบาตรนะพี่น้องเนาะสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องขอบคุณและขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชมค่ะ